สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ในช่วงของ Blues Today ครับ ที่จะมาสรุปข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ใครที่เข้ามาติดตามแล้วนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปพูดถึงข่าวสารที่น่าสนใจนะฮะ มีอะไรกันบ้างขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา เรดเลมอนโซดา แล้วก็ล่าสุดบ๊วยเลมอนโซดาครับ มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ใครกำลังมองหาเครื่องดื่มในการดูฟุตบอลไปด้วยก็แนะนำสิงห์เลมอนโซดาเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง Suzuki ครับ ที่ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับใครกำลังมองหารถยนต์ในช่วงปลายปีแบบนี้ครับ แนะนำเลยฮะ Suzuki Triple Bonus Deal ครับ ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้นะให้โบนัสคุณถึงสามต่อครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะฮะ ก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งสำหรับ คอบอลครับ ใครอยากจะไปดู Premier League ติดขอบสนามนะฮะ เกมบิ๊กแมตช์สองนัดครับ เชลซี แมนยู และแมนยู ลิเวอร์พูล ก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ครับ ที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า นะครับ ไปว่าถึงข่าวที่น่าสนใจครับ เริ่มที่โปเชติโน่ถูก ถามครับ หลังจากโดนโห่ไล่ในเกมที่แพ้แมนยูไนเต็ดนะฮะ โดนโห่ถึง สองถึงสาม ครั้ง เขาก็เลยถามว่ารู้สึกอย่างไรครับ เชลซีมีความก้าวหน้าในด้านใดบ้าง เขาบอกว่าผมคิดว่ามันไม่ยุติธรรมเลยครับ ที่จะพูดมากเกินไปเกี่ยวกับความก้าวหน้า เพราะสถานการณ์ทั้งหมดเป็นเรื่องยาก และเราจำเป็นต้องประเมินวันต่อวัน และเกมต่อเกม มันไม่ใช่ข้อแก้ตัวครับ เพราะเราอยู่ในสโมสรที่ต้องการชัยชนะ เรารู้ดีครับ สโมสรดีขึ้น เรารู้จักผู้เล่นดีขึ้น ความสัมพันธ์กับทีมงานและผู้คนที่นี่มีความก้าวหน้าอย่างมาก เพราะเรารู้จักพวกเขา ผู้เล่นทุกคนรู้ดีว่าเราคาดหวังอะไรจากสิ่งนั้น อีกสิ่งหนึ่งคือการส่งมอบงาน อีกสิ่งหนึ่งคือการทำผลงานเราไม่ได้รับสิ่งที่เราต้องการครับ ผมคิดว่าเราสมควรได้รับ มากกว่านี้ มากตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาล แต่ในช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา เราทิ้งฟอร์มของเราไปครับ เราต้องหาวิธีที่ดีในการโชว์ผลงานให้ดีขึ้นอีกครั้ง หลังจากไบรตัน ความรู้สึกมันแตกต่างกันออกไปครับ หลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่เราไม่สามารถเปลี่ยนจากศูนย์เป็นร้อย จากร้อยเป็นศูนย์ได้ ช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติครับมันยากเพราะเราคือเชลซี เราต้องเห็นความเป็นจริงว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องดิ้นรน และเราไม่สามารถใช้องค์ประกอบทั้งหมดได้ ไม่ใช่แค่เราครับ มีสิ่งดีมากๆเกิดเกินขึ้นไปตั้งแต่ฤดูกาล จะพยายามเดินหน้ากันต่อไปครับใจเย็นไม่มากเกินไปเมื่อเราชนะและไม่น้อยลงเกินไปเมื่อเราแพ้ balance คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ขณะเดียวกันโปเชติโน่พูดถึงการรับมือกับการถูกโห่จากแฟนบอลครับ เขาบอกว่าเรากำลังพูดถึงกลุ่มนักเตะอายุน้อยที่ต้องการสถานที่ที่พวกเขารู้สึกอบอุ่นปลอดภัยและสร้างความมั่นใจให้พวกเขาได้ เราต้องไม่ลืมเช่นกันว่าพวกเขาอยู่อยู่กับสโมสรอย่างเชลซีที่มีความกดดันสูงมากเพราะชัยชนะคือทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณไม่ชนะคุณจะกดดันอย่างแน่นอน เราไม่สามารถพูดอะไรเกี่ยวกับแฟนๆได้ เพราะพวกเขาก็แสดงออกจากสิ่งที่พวกเขารู้สึก เราจะไปโทษพวกเขาไม่ได้เราต้องยอมรับ ว่าถ้าเราเล่นไม่ได้มันเป็นเรื่องปกติที่จะต้องรับเสียงวิจารณ์แบบนี้ ขณะที่ทางแมตต์ลอรายงานว่าโปเชติโน่ยอมรับว่าการที่ทีมมีกลุ่มผู้เล่นอายุน้อยเนี่ยมีผลต่อการรักษาฟอร์มการเล่นในการต่อสู้กับทีมที่มีประสบการณ์สูงกว่า ส่วนไซมอนจอห์นสันครับบอกว่านอกจากนี้เนี่ยโปเชติโน่ยังยอมรับว่าเขาไม่รู้จริงๆว่าเชลซีจะกลับมาเล่นเพื่อแย่งตำแหน่ง top four ได้จริงๆจังๆเมื่อไหร่นะครับ ฝั่งของเชลซีรีพอร์ตครับสื่อของเชลซีรายงานบอกว่ามีแฟนบอล จับภาพ หน้าจอของเอียนแบสเทนไปคอมเมนต์เชิงเห็นด้วยใต้โพสต์ของโซฟิยานอัมราบัตที่โพสต์ถึงความทุ่มเทของแมนยูในการเอาชนะเชลซีได้โดยหลายคนเชื่อว่าการกระทำนี้น่าจะทำให้นักเตะหมดอนาคตกับเชลซีแล้วนะครับ นอกจากนี้ฟุตบอลลอนดอนครับรายงานบอกว่ามีภาพเอ็นคุนคูเนี่ยลงซ้อมกับทีมนะฮะ แล้วก็บอกว่าโปเชติโน่เนี่ยยอมรับว่าการของเอ็นคุนคูเนี่ยยังคงต้องประเมินแบบวันต่อวันแต่เชื่อยังไม่เชื่อครับว่านักเตะจะมีส่วนร่วมได้เช่นเดียวกับมาโลกุสโตที่ต้องประเมินวันต่อวันเช่นกันนะครับ นอกจากนี้ฮะก็มีรายงานมีภาพของเบนชิเวลกับเทรโวชโลบาที่กลับมาลงซ้อมได้แล้วเช่นกัน แล้วก็เอ็นคุนคูกับลาเวียเนี่ยเขาคิดว่า ยังคือยังอยู่ในรายชื่อ list ผู้เล่นบาดเจ็บและก็ไม่น่าจะมีชื่อในเกมกับเอเวอร์ตัน ส่วนนิซ่าคินเซล่าครับรายงานบอกว่าโนนี่มาดูเอเก้เนี่ยไม่ได้อยู่ใน list รายชื่อนักเตะบาดเจ็บ ล่าสุดกาลาเกอร์พ้นโทษแบนแล้วแต่ลาเวียเอ็นคุนคูยังอยู่ในรายชื่อนักเตะที่บาดเจ็บอยู่รวมแล้วมีนักเตะที่ลงสนามไม่ได้ในเกมกับเอเวอร์ตันอยู่ที่เก้าคนนะครับ ส่วนฟุตบอลลอนดอนครับรายงานว่าโปเชติโนออกมายอมรับว่ามันยังยากในการถกเถียงว่าเอนโซและไกเซโดควรโชว์ฟอร์มได้ดีกว่านี้หรือเปล่า เพราะอย่าลืมว่าพวกเขายังเด็กมากครับพวกเขามาอยู่ในทีมในช่วงเวลาที่ไม่ดีนักและต้องเข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับทีมอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ฮะโปเชติโน่เผยว่ารีซ เจมส์เนี่ยกำลังทำได้ดีและก็ช่วยเหลือทีมได้ดีครับ นอกจากนี้เนี่ยนักเตะยังช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมและช่วยเหลือในการตัดสินใจต่างๆที่เขามีส่วนร่วม นักเตะมีความคิดในแง่บวกและพร้อมทุ่มสุดตัวให้กับทีม ขณะเดียวกันนะฮะทางโปเชติโน่พูดถึงการให้เลวายโควิลไปกัปตันทีมในเกมนัดล่าสุดไปฟังเหตุผลนะแกว่ายังไงนะฮะเขาบอกว่าโควิลเนี่ยรักสโมสรครับเขาเติบโตขึ้นที่นี่และ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาทุกคนก็นับถือเขามากเขามีโปรไฟล์พร้อมจะเป็นกัปตันทีมเราเองก็กำลังสร้างบางอย่างเพื่อวันนี้และเพื่ออนาคต เขามีศักยภาพที่จะเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตครับผมตัดสินใจเกี่ยวกับการมอบความรับผิดชอบและโอกาสในการเรียนรู้ให้กับนักเตะ ซึ่งสำหรับเขาแล้วเนี่ยมันคือการทดสอบครั้งใหญ่ เพื่อรับผิดชอบทีม ถ้าเราอยากให้เด็กหนุ่มโตขึ้นเป็นชายหนุ่มและกลายเป็นนักเตะที่เป็นนักเตะสุดยอดได้เนี่ยเราต้องเชื่อใจเขาครับผมเองก็เชื่อมั่นในตัวเขาเพราะบุคลิกและคาแรคเตอร์ของเขา แต่ถ้าเขาไม่ได้ปลอกแขนกัปตันทีมอีกครั้งในซีซั่นนี้มันจะเป็นเพราะเรามีริสเจมส์เบนชิเวลและกาลาเกอร์แต่จากมุมมองของผมเนี่ยผมเห็นตอนนี้เขากลายเป็นอนาคตของสโมสรอย่างแน่นอนนะครับ ขณะเดียวกันครับโปเชติโน่ก็ออกมาพูดถึงการเสียประตูจากลูกตั้งเตะที่ง่ายจนเกินไป เขาบอกว่าพวกเราต้องเล่นให้ดุดันขึ้นครับเราต้องเสี่ยง เอ่อต้องเลี่ยงกับการเสี่ยงที่จะเสียประตูจากลูกเตะมุมหรือฟรีคิก เราต้องชาญฉลาดมากขึ้นในการรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้เราต้องปรับปรุงครับเพราะการเสียประตูแบบนี้ผมผิดหวังมาก เราต้องทำงานให้ดีมากขึ้นในสถานการณ์เหล่านั้นมันรวมถึงการร่วมมือกันเป็นทีมและการมีอารมณ์ร่วมกับเกม สำหรับผมแล้วเนี่ยเราต้องป้องกันไม่ให้คู่แข่งครอสได้ง่ายๆก่อนเลยนะครับซึ่งก็แก้ไม่ได้นะสุดท้ายก็โดนเปิดเข้ามาง่ายๆนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็มีรายงาน บทสัมภาษณ์เรื่องโปเชติโน่เมื่อถูกถามเกี่ยวกับการที่มีนักเตะได้รับสัญญายาวๆว่ายังไงนะฮะเขาบอกเราต้องใช้เวลาครับมีนักเตะหลายคนเข้ามาพร้อมสัญญานานกว่าเราตอนนี้ไม่เพียงแต่ดึงผู้เล่นเท่านั้นครับแต่ยังต้องทำงานร่วมกับพวกเขาและใส่บริบททั้งหมดเพื่อสร้างไดนามิกและสร้างทีมนั่นคือความท้าทายที่ยากที่สุดที่เรามีครับเรามีผู้เล่นที่มีความสามารถแต่เราจำเป็นต้องสร้างรูปแบบที่พวกเขาค้นหาตำแหน่งของตนเอง และเริ่มรู้สึกว่าพวกเขาอยู่ในทีมและสโมสรนี้ ขณะเดียวกันนะฮะมีรายงานจากฟุตบอลทรานเฟอร์ก็ฟังหูไว้หูนะครับบอกว่าเชลซีพร้อมทุ่มหมดหน้าตักเพื่อเซ็นสัญญากับโอซิมเฮนมาจากนาโปลีให้ได้ในเดือนมกราคมนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูจะเป็นอย่างที่ว่าหรือเปล่านะฮะเพราะถ้าหมดหน้าตักจริงๆเนี่ยก็เป็นหนึ่งร้อยล้านปอนด์เนี่ยต้องมีแน่นอนนะครับ อ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันในช่วงของ Blues Today ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแถลงความพร้อมก่อนเกมจะไปเยือนกับเอเวอร์ตัน แล้วก็ย้ำนะฮะว่าเราจะเจอกับเอเวอร์ตันในวันอาทิตย์เวลา สามทุ่มนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า ลาไปก่อน สวัสดีครับ